เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงสามสิบนาทีเป็นต้นไป จะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง นะและก็ถวายอาหารเช้าแด่ภิกษุสงฆ์ประ ประมาณ ยี่สิบสี่ รูป นะก็ขอเชิญชวนญาติโยมที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียง ไปร่วมอนุโมทนาและไปร่วมสร้างความดีกัน เพราะพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า <coughs> ทานทานศีลภาวนาเป็นท่อน้ำเลี้ยงแห่งความดี นะเราก็ไปสร้างสิ่งที่ดีนะ เพราะความตนีเป็นมลทินของจิตใจเป็นความไม่ดี เราอยู่ครองเรือนก็ฝึกละความตนีด้วยการหัดบริจาค ก็จะเป็นประโยชน์กับโยมและก็มีความสุขไปนาน ในวันนี้นะ อากาศก็อยู่ที่ สิบแปด องศาก็ถือว่าเย็น นะเย็นนั่นแหละก็ ทำยังไงได้เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูแห่งความเย็น ความหนาวก็ตามมาด้วย <coughs> โรคภัย ทางเดินหายใจเป็นหวัดบ้างเป็นเสมหะกำเริบบ้าง นะตัวแข็งตัวเย็นเรื่องมึนชาของศีรษะ เพราะว่าเลือด เลือดนั้นขึ้นไปสู่บนสมองได้ช้าลงนะ อันการเคลื่อนไหวกายก็ลำบากขึ้นต้องระมัดระวังมิฉะนั้นก็จะล้ม ก็จะเอาหัวไปฟาดแขนไปฟาดก็จะได้รับความบาดเจ็บ นั้นเวลาเราจะลุกจะนั่งก็ลุกอย่างมีสติ ลุกมาแล้วก็นั่ง หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆสักห้าครั้งสิบครั้งแล้วก็ค่อยลุกเพื่อจะทำภารกิจอื่นๆต่อ ถ้าทำอย่างนี้ก็โอกาสจะผิดพลาดก็จะไม่มีนะ ถึงอย่างไรก็ตามช่วงนี้เป็นเทศกาลปีใหม่ <coughs> ญาติโยมโดยเฉพาะ ที่เขานับถือพระพุทธศาสนานับถือคริสตศาสนา เขาก็เฉลิมฉลองว่าเป็นปีใหม่ คนไทยเราก็มีปีใหม่เหมือนกันก็หยุดกันมา กลับมาบ้านกลับมา สนุกสนานกันที่บ้านก็มีนะ ซึ่งก็อยากจะฝากกับญาติโยมทั้งหลายในวันนี้ว่า จากหนังสือพุทธพจน์หมวดธรรมเล่มที่สิบหกได้คัดประโยคไว้ตอนหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วพุทธเจ้าทรงสอนว่า ให้พิจารณาเนืองๆถ้าเราพิจารณาเนืองๆได้แล้วก็เพื่อจะละสังโยชน์ สังโยชน์ห้า <coughs> สังโยชน์ห้าก็มี กามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะและวิจิกิจฉา ในในสถานในสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องผูกมัดสังโยชน์ซึ่งแปลว่า เป็นเครื่องผูกมัดใช่ไหมมันผูกมัดไว้ไม่ให้เราหลุดออกมาได้ โดยเฉพาะตัวกามคุณทั้งห้านี่ออกมายาก ถึงตัวจะออกจากเหย้าจากเรือนแล้วก็จิตก็ยังพัวพันกับเหย้ากับเรือนอย่างเงี้ย ที่พระเจ้าทรงตรัสว่าเนี่ย กายบวชแต่ใจไม่บวชนะบางคนใจบวชกายไม่บวชบางคน กายก็บวชใจก็บวชบางคนกายก็ไม่บวชใจก็ไม่บวชมันก็มีอย่างนี้นะ แต่เมื่อไหร่เราพิจารณาเห็นเนืองเนืองเห็นภัยทั้งหลายเนืองเนืองที่มันเกิดขึ้น เราก็จะเลือกทางที่จะเดินตามธรรมที่พระเจ้าสอน จากบทธรรมนี้พระเจ้าทรงทรงตรัสสอนเรื่องฐานะห้าประการนี้ ว่าภิกษุทั้งหลายฐานะห้าประการนี้อันสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ควรพิจารณาเนืองๆห้าประการคือนะ สติบุรุษ <coughs> คฤหัสถ์และบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เรามีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นจากการพลัดพรากจากของรักของชอบใจไปได้ เรามีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยทำกรรมใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนะ อันนี้โยมหลายท่องไว้เลยถ้าจำได้นี่ก็จะเตือนใจเราตลอดเลย โอ้บัดนี้เรา แก่แล้วเนาะ เราถึงยังไงก็หนีไม่พ้นความแก่ เพราะเราก็แก่มาแล้วเนี่ยตั้งแต่แก่ตั้งแต่อยู่ในท้อง ก็ก็เรียกว่าท้องแก่ใช่ไหม พอเกิดมาก็เป็นเด็ก อ่อนแล้วก็เป็นเด็กแก่ เป็นเด็กเดินได้แล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็เป็นคนแก่ มันก็เป็นอย่างนี้นะถ้ามันไม่แก่มันไม่เปลี่ยนไป เราก็คงไม่รู้อะไรก็คงอยู่เป็น ไข่เป็นอะไรอยู่ในท้องนะนี่ที่เราเป็นอย่างนี้เพราะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย ก็เลยเห็นอ๋อมีความ แก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ก็ถ้ามีการเกิดมันก็ต้องมีการแก่ใช่ไหม ถ้าไม่มีเกิดจะมีแก่ที่ไหนล่ะมีความเจ็บไข้ เดี๋ยวนี้เป็นอยู่เรื่อยโยมบางทีก็เสมหะกำเริบ น้ำมูกไหลเย็นจามไอ ซึ่งก็เป็นเรื่องแน่นอนละทุกคนประสบปัญหา ช่วงนี้ยาขายดีก็ยาลดน้ำมูก เรามีความเจ็บไข้ธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ เราจะเอาตัวไปกักไว้ที่ไหนถึงเวลามันจะเจ็บมันก็เจ็บนั่นแหละมันจะไข้มันก็ไข้นั่นแหละไม่มีหรอกนะ และเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ โอ้ยเราตายมาตั้งแต่ อยู่ในท้องในไส้มารดาแล้วก็ตายมาเป็นลำดับ ตายจากเด็กอ่อนเด็ก แก่เด็กหนุ่มเด็กสาวก็ตายกันมาเรื่อยๆนั่นแหละ เรามีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหมดทั้งสิ้นไม่แน่นอนล่ะเราจะรักอะไรชอบอะไร สิ่งนั้นก็ต้องหนีเราไปหรือเราหนีจากสิ่งนั้นมาเป็นเรื่องธรรมดา ชีวิตเหล่านี้ต้องมีการพลัดพรากจากกันอย่างแน่นอน นะไม่ไม่เราพลัดพรากเขาก็พลัดพรากก็เหมือนเรามีทรัพย์สินเงินทองอะ <coughs> เงินหมดจากเราไปหรือเราตายจากเงินไป คนบางคนตายแล้วก็ทิ้งเงินทิ้งสมบัติไว้ให้คนอยู่ข้างหลังอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือพลัดพรากเหมือนกัน หรือพลัดพรากล้มหายตายจากไปโอ้เรารักเราชอบคนนี้เอาคนนี้มาตาย มาพรากจากเราไปเสียแล้วหรือเราตายพรากจากเข้าไปเสียแล้วอย่างเงี้ย ซึ่งมันต้องเกิดขึ้นกับชีวิตอยู่แล้ว นะ และประการที่ห้าสุดท้ายเรามีกรรมเป็นของของตนอันนี้แหละ พุทธศาสนาสอนเรื่องกรรม กรรมคืออะไร อาตมาพูดไว้มากเลยก็คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เป็นกรรมเก่า ขันธ์ห้าเป็นกรรมเก่า แม่ อันนี้เราหนีไม่ได้หรอกเพราะว่าเราแบกก้อนกรรมมา การจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เองเห็นไหม เคยพูดเสมอว่าเนี่ยกรรมมันติดติดปีกติดจรวดก็เป็นอย่างนี้ ยิ่งเดี๋ยวนี้มันมีกล้องวงจรปิด ใครทำกรรมไม่ดีก็ก็มีกรรม นะไปตามอยู่เสมอนั่นแหละ แต่พระเจ้าทรงตรัสว่ากรรมนี้เป็นเหมือนเงาติดตามตน ดีชั่วให้ผลต่างกัน เมื่อวานได้กล่าวถึงวิธีจับเงาใช่ไหม เราจะจับเงาอย่างไง เรายืนตากแดดเนี่ยเงามันก็ยืนด้วย แต่เมื่อไหร่ก็ตามเราจับเงาเงามันก็ดิ้นใช่ไหม แต่วิธีจับเงาก็คืออยู่นิ่งๆ เหมือนการจับจิตก็คืออยู่นิ่งๆ เหมือนการเข้าใจจิตเข้าใจกรรมก็คืออยู่นิ่งๆ พระเจ้าว่าเมื่อจิตนี้ไม่เคลื่อนไม่ไปไม่มากรรมก็ไม่มี กรรมก็ไม่ไปไม่มา กรรมก็ อยู่กับลมกับกายนี่เองอย่างเงี้ย ทีนี้เมื่อจิตมันวิ่งมันเคลื่อนกรรมมันก็เคลื่อนนะ ก็ทรงอุปมาอีกอันคือเหมือนลิ่มสลักยึดล้อรถที่กำลังหมุนไปอยู่ ล้อรถหมุนลิ่มก็หมุนไปด้วยเห็นไหมกรรมมันเป็นอย่างนี้ <coughs> ทีนี้พระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเรารู้ว่ากายนี้เป็นกรรมเก่า การจะกระทำกรรมใหม่ซึ่งเป็นความดีหรือความไม่ดีก็ตามเราพิจารณาก่อนแล้วค่อยทำพิจารณาว่าโอ้บัดนี้เราแก่แล้ว เราควรจะทำความดี มีทานมีศีลมีภาวนาอย่างนี้ชื่อว่าผู้ไม่ประมาท พิจารณาโอ้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ ก็รีบทำความดีพิจารณาโอ้เรามีความตายเป็นธรรมดา เราตายมาโดยลำดับนะ นะเราก็รีบทำความดีนะ นี่เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งหมดทั้งสิ้นนะเราเห็นเพื่อนเห็นพี่เห็นน้องเห็นพ่อเห็นแม่เห็นปู่เห็นย่า เห็นตาเห็นยายตายพลัดพรากจากเราโอ้เราก็ต้องเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย เราก็รีบทำความดีอย่างเงี้ย แล้วก็สร้างกรรมที่ดีกายกรรมที่ดีวจีกรรมที่ดีมโนกรรมที่ดี อันนี้แหละก็จะเป็นเหมือนเงาติดตัวไปในทางแห่งความดี เพราะผลของความดีเนี่ยพระเจ้าทรงตรัสว่า จะเป็นบุรุษก็แต่เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามคฤหัสถ์ก็ตามบรรพชิตก็ตามเนี่ยเมื่อ เขาพิจารณาอย่างนี้เนืองๆแล้วก็ไม่มัวประมาท นะไม่มัวประมาท แล้วก็รีบทำสิ่งที่เป็นสุจริตนะเรียกว่ากายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตอย่างเงี้ย เมื่อเขาทำอย่างนี้อยู่เนืองๆนะ พระเจ้าทรงตรัสว่า <coughs> เขานั้นย่อม ที่จะ เป็นผู้ได้ประโยชน์นะ ได้ประโยชน์คือละสังโยชน์คือความมัวเมา ออกไปได้นะ ความมัวเมาอะไรในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะนั่นแหละ นะถึงเราจะมัวเมาไงโยม สังเกตดูเวลาเราเจ็บไข้นะโอ้โลกนี้ไม่น่าอยู่เลย พระเจ้าทรงตรัสว่านี่ก็เป็นธรรมที่ดีเหมือนกันสำหรับคนเจ็บไข้คนพิจารณา ว่าหนึ่งพิจารณาว่าอาหารเป็นของไม่สะอาด คนเจ็บไข้นี่อาหารไม่อร่อยเลยเหม็นนะ อยากจะอาเจียนเลยถ้าได้กินอาหารเห็นไหม พิจารณาอาหารไม่สะอาดนะ พิจารณาว่า กายของเราก็ไม่สะอาด เพราะคนป่วยก็อาบน้ำไม่ได้ใช่ไหมเหม็นนะ พิจารณาว่า โลกนี้ไม่น่าอยู่เลย เอาจะไปน่าอยู่ง่ายโยมลองดูไปที่โรงพยาบาลหรือเราไปนอนป่วยโรงพยาบาล เหลียวไปทางซ้ายทางขวาข้างหน้าข้างหลังก็มีแต่คนป่วยร้องครวญคราง จะน่าอยู่เลยมาว่าโอ้น่าเบื่อหน่ายนะ หรือเห็นคนตายโอ้ดิ้นตายเครื่อง ช่วยหายใจเงียบไปแล้วไม่มาโคกคลากโคกคลากแล้วใช่ไหม พิจารณาโอ้โลกนี้ไม่น่าอยู่เลยนะ แล้วก็พิจารณาว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เมื่อกี้ยังหายใจอยู่เอาตัวนี้หมดลมหายใจเสียแล้ว เมื่อเช้ายังคุยกันอยู่เอาตอนบ่ายตายไปเสียแล้วอย่างเงี้ย มันไม่เที่ยงเลยนะ แล้วมีมรณะสัญญาคือเห็น จิตเห็นลมหายใจเข้าออกเกิดดับเป็นธรรมดา คือมรณะสัญญาคือความรู้สึกนึกคิดที่ เป็นสุขเป็นทุกข์มันตายมันเกิดมันดับ พระองค์ทรงตรัสว่าธรรมห้าประการนี้เหมาะสำหรับคนป่วยไข้ เอาไปพิจารณา แล้วก็จะทำให้เราละสังโยชน์ได้ หลักธรรมอย่างนี้อาตมาว่าเป็นเรื่องที่เราทั้งหลาย ต้องเอาใจใส่ เพราะความแก่ความเจ็บความตายมันรอเราอยู่ข้างหน้าทุกคนเลย ที่พระเจ้าทรงตรัสว่า อุปมาเหมือน รอเข้าแถวที่จะประหารชีวิต หรือพูดอีกอันหนึ่งก็คือรอตายกันนั่นแหละ มนุษย์และเทวดาสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตวิสัยที่อุบัติขึ้นเกิดขึ้นเนี่ย ล้วนแล้วแต่รอความตายกันทั้งหมดทั้งสิ้น จะมารออ้าวรอให้มันแก่รอให้มันตายโดยที่ไม่คิดจะทำอะไรเนี่ย อามาว่าเสียประโยชน์มากเลย เมื่อเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วรู้ว่าอันนี้ชั่วไม่ดีอันนี้ดีควรทำ เราก็รีบขวนขวายทำแต่ความดีมีทานมีศีลมีภาวนา มีจาคะมีการบริจาคอย่างเงี้ยมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา นะแล้วก็มีศีลมีทาน มีภาวนามีจาคะมีปัญญาทำห้าประการนี้ พระเจ้าทรงตรัสมันจะสมปรารถนาเนี่ย ถ้าเรามีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาสุตตะแปลว่าการฟัง จาคะรู้จักการบริจาครู้จักให้อภัยนะ และปัญญาก็จะเกิด ตัวนี้ต่างหากที่พระเจ้าสมปรารถนาเมื่อเรามีมากมายมีครบทั้งห้าข้อแล้วเราจะปรารถนาอะไรมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็ย่อมจะได้ มันเป็นอย่างนี้เพราะถ้าเราไม่พิจารณาเราก็มัวประมาทโอ้ยังหนุ่มอยู่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยทำบุญตายไปซะก่อนล่ะ ก็เลยไม่ได้ทำบุญเห็นไหมฮะ งั้นเวลาทำบุญให้ทานอย่าคิดว่ารอให้มันแก่ก่อนทำไปเลยโยมมีโอกาส ปัจจัยมีพร้อมบุคคลที่จะให้ก็มีพร้อมให้ไปเลย ให้อะไรก็ได้มันก็เป็นเป็นบุญเป็นทานหมดนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าอานิสงส์มันจะต่างกัน ให้กับสัตว์เดรัจฉานมีอานิสงส์เท่ากับร้อยกัป ให้กับคนที่ทุศีลมีอานิสงส์พันกัป ให้กับคนที่มีศีลมีอานิสงส์เท่ากับแสนกัป ให้อานิให้กับพระโสดาบันสกทาคามีอรหัตผลเนี่ย หาประมาณไม่ได้นับประมาณไม่ได้มันยิ่งใหญ่อย่างเงี้ย งั้นเราก็หัดให้อย่างนี้แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ให้นั่นแหละ เขาย่อมได้อายุวนะสุขภละอย่างเงี้ย ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มีทั้งหมดอยู่เจ็ดท่านนะ นะก็ <coughs> ได้ตื่นขึ้นมาฟังธรรม ว่าฟังธรรมนี่ภาษาพุทธเจ้าใช้คำว่าสุตตะ แปลว่าฟังแล้วก็จำเก็บร้อยเรียงประโยคให้เข้าใจ แล้วว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นความดีอันนี้เป็นความชั่ว ไม่ว่าจะดีจะชั่วมันเกิดที่ไหนมันก็เกิดที่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณมันเกิดที่ขันธ์ห้านี่แหละ หรือขันธ์ห้าเราเนี่ยเป็นกรรมเก่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นกรรมเก่าการจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ เราก็ศึกษาต่อไปเอ๊ะทำด้วยตาทำไงล่ะ ก็ตาไปเห็นรูปใช่ไหมเขาแต่งตัวสวยเราก็อยากจะแต่งตัวสวยเห็นเขาใส่เสื้อผ้าอย่างนี้เราก็ไปซื้อเสื้อผ้ามาเห็นไหม อย่างเงี้ยหรือบางทีทำไม่ดี เห็นเห็นแล้วตาประสบเห็นแล้วโอ้ไม่พอใจเลยอยากจะทำร้ายอยากจะฆ่าอย่างเงี้ยก็พอตาเห็นไหม พุทธเจ้าเนี่ยกรรมเกิดทางตาแล้วอย่างเงี้ย ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายก็เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าได้ยินแล้วมันจะเกิดพอใจไม่พอใจอุเบกขามันไม่มีไง แต่ถ้าเรามีธรรมมีอุเบกขาเห็นยังไงอ๋อไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเราอุเบกขามันมีอยู่ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับสิ่งที่เราเห็นอย่างเงี้ย อันขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาเรามีความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากจากของรักของชอบใจ และมีกรรมเป็นของของตนทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะต้องได้รับผลอย่างแน่นอน อย่าไปคิดว่าโอ้ยเราทำชั่วแล้วไม่ได้รับผลมันมีผลของมันทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละ นั่นให้รีบทำความดีความดีจะส่งผลให้เราได้สุคติ มนุษย์ที่ดีและได้เทวดา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยธรรม ดังที่กล่าวมาทุกท่านทุกคนขอเจริญพร